อ่ะก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับที่เพื่อนชาวปลากัด วันนี้ก็มาให้สมาชิกใหม่กับสมาชิกเก่าที่รับทราบแล้ว และก็อยากจะมาเลี้ยงปลาสวยงาม วันนี้ผมนะครับ ช่อง YouTube ผมรองปลากัดลายธงชาติ วันนี้เราก็มานำเสนอให้สำหรับคนที่มือใหม่ อยากเลี้ยงปลากัด อยากเลี้ยงปลาสวยงาม อยากหาสายได้เขาเรียกว่าหารายได้เสริมนะครับนะพูดกันอย่างช้าๆส่วนตัวผมเองก็วันนี้ก็มีเวลาไปซื้อนี่มาอุปกรณ์ ตามโรงเหล็กหรือสินค้าที่ขายพวกเศษเหล็กนะครับนะง่ายๆเลยก็จะเป็นขวด เราก็ไปเลือกดูส่วนมากก็จะเจอราคาส่วนมากก็จะเป็นราคาที่ 5 บาทต้นทุน ถามว่าดียังไงดีกับปลาฟอร์มปลาที่ไซส์ที่เราจะเลี้ยงอยู่ในอ่างแบบนี้ นี่เลยนะครับ แบบนี้เลย เราจะต้องมาฟอร์มไว้เพื่อจะไม่ให้เขากัดกัน เพราะปลาสวยงามเปลี่ยนน้ำที หรือทำอะไรกับในน้ำเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขย่าปุ๊บเนี่ยเขาจะกัดกันเลย วันนี้ผมก็มาบอกวิธีดีๆสำหรับมือใหม่ ให้ควรทราบนะครับนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยช่อง YouTube นะครับรองปลากัดลายธงชาติ มาวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆเลย ถามว่าเป็นฟาร์มไหมยังไม่เป็นฟาร์มนะครับนะก็เป็นมือสมัครเล่นเหมือนกัน ก็มีเลี้ยงไว้เหมือนกันนี่ครับในโรงรถ นี่จะเป็นโรงรถของผมพอดีเป็นโรงรถของผมที่อยู่ที่บ้านก่อปูนไว้นะครับนะทำได้หลายๆอย่าง นี่คือปลาที่ฟอร์มไว้ นี่ปลาชุดนี้จะเป็นปลาลายธงชาติหมดเลยนะที่อาจารย์แดงแบ่งมาให้ ก็เตรียมฟอร์มอ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับนะสำหรับมือใหม่ ที่อยากจะเลี้ยงปลาแล้วฟอร์ม ที่ลูกปลาอนุบาลอย่างเงี้ยถ้าเราโดนน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะกัดกันนะครับเนี่ยผมโดนน้ำปุ๊บเขาจะกัดกันเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้มือใหม่คนดู เราก็เอาอุปกรณ์ที่บ้านเราง่ายๆเลย ไม้เก่าๆนะครับ ไม้เก่าๆก็มาต่อกัน ให้มันเป็นชั้น เพื่อให้มันเป็นอาณาจักรเราสำหรับมือใหม่ ก็แต่งเติมของเราเองไปนะครับ สวยงามผมเชื่อว่ามือใหม่ควรรู้มือใหม่ควรทำผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่อยู่นะ ควรดูคลิปนี้ของผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย นี่นะครับนะลูกปลาที่ฟอร์มไว้ เดี๋ยวผมจะจับสุ่มให้เอ้ามารวมกันได้ไงเนี่ยนะครับนะมารวมกันได้ไงแต่ก่อนนะแสดงว่าปลาเขาโยกมาฝั่งนี้แน่เลย ปลากำลังฟอร์มอยู่ผมฟอร์มไว้ แป๊บนึงนะ ขอตรงนี้ นะครับน่าจะเป็นปลาลายธงชาติที่ผมฟอร์มไว้ ผมจะแจกให้1ตัว2ตัว1ตัว2ตัวไปเลยฝากกดติดตามให้ด้วย ผมจะแจกสุ่มให้ นี่เลยอ่ะมากันต่อก็เป็นไม้หน้าสามธรรมดาธรรมดาปวกกินด้วยนะครับนะปวกกินด้วย นะครับปวกกินด้วยแล้วก็เราก็มาแบ่งตัดเติมกัน ข้างหลังเดี๋ยว ตรงนี้นะเราก็จะหาผ้าเขียวๆมาติดอยู่ข้างหลัง แล้วก็ปูพรมไปด้วยเพื่อจะให้บังไม้ไว้ ก็จะมีราคาขึ้นมาอีกหน่อย ขวดนี่เราก็หาที่ผมบอกแล้วตามโรงเหล็กมีอยู่ ไปซื้อมาใบละ5 บาทเอง นี่เลย เห็นไหมครับก็ได้ละ1ชั้นเท่าไหร่ สมาชิกมีอาจจะถามผมมา นับไปกับผมเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เนกกี้ลัมเบอร์13พอดี นะครับนี่คือปลาฟอร์ม ใครอยากได้ สวยๆนะครับนะปลาลายธงชาติเลยนี่ครับนี่ ผมเพิ่งแบ่งจากอาจารย์แดงมาเมื่อวานผมไปบ้านอาจารย์แดงมาอาจารย์ผมเอง ปลากัดลายธงชาตินะครับนะเพิ่งฟอร์มมา นี่คือปลาฟอร์มของอาจารย์นะผมถึงต้องมา รีบมาทำตรงนี้ได้มาประมาณสักเกือบ50ตัว สวยๆเลย นะครับนะสวยๆเลย นะครับนี่สวยๆเลย เมื่อวานรีบมาก็รีบทำนะครับนะรีบมารีบทำ เพื่อจะได้ฟอร์มปลาเห็นไหมครับเนี่ย เราจะได้ขุนขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง YouTube ผม ลองปลากัดลายธงชาติ นี่ก็เหมือนเดิมที่ผมบอกแล้วว่าอุปกรณ์มีไม่ยากก็ไปที่โรงเหล็กเลยมือใหม่ ไม่ต้องลงทุนมาก5 บาทเอง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าทำยังไงก่อนที่จะลงน้ำ ก่อนที่จะใส่น้ำ เราต้องควรทำอะไร ฝากกดติดตามด้วยพรุ่งนี้ผมจะทำให้1คลิป น้ำนี้มีไว้ต้องทำอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบอกให้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องปลากัดลายธงชาติหรือลองปลากัดลายธงชาตินะครับนะโอเคสวัสดีครับ